สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึงฟังก์ชันการ Manage ตัว เราเตอร์ตระกูล 3300 Series หลังจากที่มีการ implement HA ไปแล้วนะครับ ลองไปดูที่ก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งนะครับ โจทย์ในหัวข้อนะครับที่ 00 นะครับ 407 นะครับ ผมได้มีการบอกเอาไว้แล้วนะครับว่าการทำ HA นั้นนะครับ คือเอาเราเตอร์ 2 ตัวนะครับ มาทำเป็นคนละ IP กันนะครับ แล้วสร้าง Virtual IP ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ หลังจากที่สร้าง Virtual IP ขึ้นมา 1 ตัวปุ๊บนะครับ เราก็กำหนดให้ตัว IP ของ 3300 ทั้ง 2 ตัวเนี่ย ตัวใดเป็น slave ตัวใดเป็น master นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ในโจทย์นะครับก็คือ master จะเป็น 192.168.95.246 นะครับ ส่วนตัว slave นะครับจะเป็น 192.168.95.247 นะครับ ส่วนตัว IP virtual นะครับก็จะเป็นตัว 192.168.95.254 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเวลาที่กำหนด HA แล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ผมเข้ามาที่แท็บทั้งหมด 3 อันนะครับ แท็บแรกนะครับคือ virtual แท็บที่ 2 คือ master นะครับ แท็บที่ 3 เห็นไหมครับ 247 คือ slave นะครับ ทีนี้เวลาที่คุณทำเนี่ย คุณจะปรับค่า config ยกตัวอย่างอย่างเช่น DrayTek Router นะครับ 3300 Series ตัวนี้นะครับ ผมมีการ forward เอาไว้ประมาณ 30 กว่าพอร์ตเลยนะครับ เวลาที่คุณทำ HA ก็ไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่าเวลาที่คุณ config คุณ config ที่ IP virtual 1 ตัวเท่านั้นนะครับถ้าคุณ config ที่ IP virtual 1 ตัวมันจะไปอัปเดตทั้งตัว master ทั้งตัว slave เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เรามาดูค่ากันสักนิดหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเข้าไปที่ IP virtual นะครับ ผมเข้าไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า NAT นะครับ แล้วก็ port redirection นะครับ ผมเข้าไปที่ โปรไฟล์สุดท้ายล่าสุดนะครับ ผมลบโปรไฟล์ที่ 28 นี้ทิ้งไปนะครับ ผมกด delete นะครับ หลังจากกด delete แล้วนะครับ master แน่นอนนะครับ master จะหายทันทีเลยนะครับ คุณเข้าไปที่ LAN นะครับ port redirection นะครับ คุณเข้าไปที่โปรไฟล์สุดท้ายนะครับ โปรไฟล์ที่ 28 เห็นไหมครับ 28 หาย อันนี้ไม่น่าแปลกใจเพราะว่า IP virtual ทำงานกับ master ก่อนนะครับ แต่ตัว slave นะครับ ลองเข้าไปที่ advanced NAT นะครับ port redirection นะครับ จากนั้นลองเข้าไปโปรไฟล์สุดท้ายสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะยังไม่หายนะครับ แต่สักพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่คุณมีการปรับ IP ที่ IP virtual ไปแล้วนะครับ ก็ IP slave ก็จะอัปเดตโดยอัตโนมัติเองเลยนะครับ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะรอประมาณสัก 15 วินาทีได้นะครับ ตอนนี้ 247 นะครับที่เป็น slave นะครับโปรไฟล์ที่ 28 หายไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับเวลาที่คุณจะ implement ตัวฟังก์ชัน HA นะครับ ก็ขอให้คุณเบื้องต้นนะครับ คุณเข้ามากำหนดที่ตัวเมนู LAN ก่อนนะครับ จากนั้นกำหนด IP ของ Master นะครับ เมนู Network LAN นะครับกำหนด IP ของ Master นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ กำหนด IP ของตัว Router ที่เป็นตัว Slave นะครับ จากนั้นนะครับคุณกำหนดค่าในส่วนของตัว HA นะครับ ก็คือ Advanced Menu Network นะครับ แล้วก็ High Availability นะครับกำหนดตัวใดเป็น Master นะครับ ตัวใดเป็น Slave ไปนะครับ แล้วทีนี้หลังจากที่คุณทำ HA เรียบร้อยปุ๊บนะครับ เวลาที่คุณจะ config ค่าอะไรเยอะๆนะครับ คุณก็มาทำที่ตัว IP Virtual ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็งานมันก็จะไม่ ซ้ำซ้อนกันนะครับ เพราะว่าการ config router 1 ตัวใช้เวลานานพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว DrayTek เพราะว่า มีฟังก์ชันในส่วนของตัว Firewall แล้วก็ Forward Port Update Dynamic DNS ได้ถึง เป็น100 Dynamic DNS พร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าเป็นตระกูล 3,000 นะครับ หัวข้อนี้ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ